Comsys Solar รับประกันการติดตั้ง สิบ ปีครับ ไม่ว่าจะเป็น Huawei Hoymiles Enphase เพราะนั้นมาที่บ้านและสวนแฟร์บูธ Comsys Solar นะครับ อยู่ที่เสาที่ สามสิบสี่ ครับ งานบ้านและสวนแฟร์นะครับ Comsys Solar ขนอินเวอร์เตอร์ขนระบบมาให้ถึง สาม ระบบมีทั้ง Huawei ทั้ง Hoymiles และ Enphase แล้วจะเลือกยังไงล่ะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูว่าใครเหมาะที่จะติดระบบไหนยี่ห้ออะไรมาดูกันครับ มาที่อันแรกก่อนเลยครับ เป็นเจ้าตลาดเลยครับ Huawei ซึ่งปกติเราอ่ะไม่ได้ขายเป็น string inverter เราจะขายเป็นไมโครอินเวอร์เตอร์เท่านั้น แต่ทำไมบอกว่าเฮ้ยไมโครปลอดภัยกว่า แล้วเราต้องมาทำหัวเว่ยมีระบบที่เรียกว่า Optimizer ครับ ตัวนี้แหละถึงแม้จะเรียงเป็นทุกแผงนะครับ แต่เขาจะทำให้เพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด แต่ทีเด็ดของหัวเว่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับทีเด็ดของหัวเว่ยที่ผมยอมใจแล้วต้องเอาเข้ามาขายเนี่ยอยู่ที่แบตเตอรี่ครับ ตัวนี้ถ้าใครอยากได้ความ smooth ในการบริหารจัดการแบตเตอรี่ต้องไปหัวเว่ยครับ แต่ถามว่าอย่างอื่นมีไหมมีครับ ตามไปดูยี่ห้อต่อไปนะครับ มากันถึงยี่ห้อที่ฮอตฮิตที่สุดครับของไมโครอินเวอร์เตอร์เป็นไมโครอินเวอร์เตอร์อันดับหนึ่งของไทย อันดับหนึ่งของเอเชีย และอันดับสองของโลกครับ ที่เราเนี่ยติดตั้งเยอะที่สุดในไทยเลยครับ คือ Hoymiles ตอนนี้เน้นความคุ้มค่า เราได้ระบบไมโครอินเวอร์เตอร์แล้วได้ราคาที่คุ้มค่าอีก แถมตอนนี้ครับมาแล้วครับ support แบตเตอรี่ทั้งเป็นแบตเตอรี่ของตัว Hoymiles เอง และทางผมจะมีโชว์ที่ อาร์ แอนด์ ดี ร่วมกับ Sindom ยู พี เอส อันดับหนึ่งของไทยครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ไมโครอินเวอร์เตอร์มีแบตบ้าง แต่ระบบแบตเตอรี่เนี่ยเวลาไฟดับนู่นนี่นั่นเนี่ยเขายังไม่ดีเท่ากับของหัวเว่ยก็ต้องยอมรับกันตรงๆ แต่ก็คือสามารถเก็บพลังงานตอนกลางวัน แล้วไว้ใช้ในตอนกลางคืนได้ แต่ถ้าไฟดับตัวนี้ก็ดับอยู่ดีนะครับ เพราะตัวนี้เป็นไฮบริด on grid มาถึงตัวต่อไปครับ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยไมโครอินเวอร์เตอร์อันดับหนึ่งของโลกครับ เป็น Enphase จากประเทศอเมริกา ตัวนี้รับประกัน standard ของมันเลยนะ ยี่สิบห้า ปี ตัวนี้เหมาะกับใครครับ ตัวนี้เหมาะกับคนที่ชอบดีที่สุด ไม่ได้สนว่าราคาถูกที่สุด มาตัวนี้ครับ Enphase บ้านผมก็ติด Enphase ครับ แต่ข้อเสียของ Enphase นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ระบบของ Enphase เนี่ยยังไม่เข้าไทย มีข่าวว่าจะเข้าปีหน้าครับ ไม่ คิว หนึ่ง ก็ คิว สอง ก็อันนี้ยังเป็นข้อเสียของ Enphase อยู่ เพราะนั้นมาที่บ้านและสวนแฟร์บูธ Comsys Solar นะครับ อยู่ที่เสาที่ สามสิบสี่ ครับ นอกจากนั้นไม่ว่าท่านจะติดยี่ห้อไหนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Huawei Hoymiles Enphase ท่านจะได้รับการประกันติดตั้ง สอง ปีไม่เอาแล้ว สาม ปีไม่ได้แล้ว ห้า ปีเฮ้ยไม่ได้ Comsys Solar รับประกันการติดตั้ง สิบ ปีครับ รวมอุปกรณ์จับยึด รวมน้ำหยดน้ำรั่วน้ำซึมที่เรากล้าให้ เพราะเราพัฒนาการทำงานทุกสิ่งอย่างครับ เราเอาอุปกรณ์ที่ดีที่สุด อุปกรณ์จับยึดที่ดีที่สุด สายไฟที่ดีที่สุด ติดตั้งดีที่สุด แล้วเราทำมาขนาดนี้แล้วช่างเราชำนาญมากครับ นอกจากนั้นครับ หลังการขายเรามีห้อง control room ครับ ไว้สำหรับบริการหลังการขายมอนิเตอร์ระบบไฟให้ท่านว่ามีปัญหาไม่มีปัญหาอะไรอย่างไร อันนี้เราตั้งใจมากครับ เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่กล้ารับประกันการติดตั้งมากถึง สิบ ปีครับ